ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ด โคลาบี้นะคะ หรือว่ากะหล่ำปมค่ะ หัวผักกาดไฮบริดนะคะ ก็จะเพาะเมล็ดในกระถางเล็กแบบนี้นะคะ เพราะว่าถาดหลุมถาดเพาะของเราก็คืออนุบาลกล้าผักสลัดต่างๆไว้อยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยจะมาเพาะในกระถางแบบนี้ค่ะ กระถางแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ กระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็จะอนุบาลต้นกล้าไว้ได้นานได้นะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมลงปลูกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะหยอดเมล็ดหลุมละ สองถึงสาม เมล็ดนะคะ กันเมล็ดเขาไม่งอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ พอโตมาเดี๋ยวเราค่อยเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์ไว้เพียงหนึ่งต้นนะคะ เพื่อที่จะ เอาไว้ ลงปลูกในกระถางหรือว่าในแปลงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะก็ผ่านไป สี่ถึงห้า วันนะคะ ต้นกล้าของเราก็งอกออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีกระถางละหนึ่งต้น สองต้น แล้วก็สามต้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกต้นกล้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยคอก ใส่ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะผสมคลุกเคล้านะคะ ไว้รอปลูกกล้าของโคลาบี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนำต้นกล้ามาปลูกในแปลงนี้กันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือต้นกล้าของโคลาบี้นะคะ ที่เราอนุบาลไว้ในกระถางนะคะ ก็จะพร้อมลงปลูกในแปลงแล้วค่ะ ค่ะก็ลงปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมไอตอนที่เราปลูกนะคะ ช่วงนั้นก็ความจำเครื่องเต็มนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้บันทึกเนาะเราก็เลย ตัดเออถ่ายมาเป็นภาพแล้วก็มาบรรยายเอานะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับโคลาบี้ค่ะ ค่ะก็ลงปลูกไปนะคะได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ต้นก็เริ่มโตเริ่มสวยแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาใส่ปุ๋ยบำรุงหัวนะคะ เพราะว่า พืชที่เอ่อพืชจำพวกที่ลงหัวนะคะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยขี้หมูนะคะ ก็เป็นคำโบราณที่เล่ามาเนาะเราก็เลยทำตามปฏิบัติตามนะคะ ก็จะใส่ขี้หมูบำรุงเพื่อจะกระตุ้นนะคะ ให้เขาสร้างหัวให้นะคะ อันนี้ก็เป็นขี้หมูนะคะที่เราเตรียมมาใส่บำรุงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาอัปเดตโคลาบี้นะคะ ก็ที่ปลูกไว้ในแปลงตอนนี้ค่ะ สรุปนะคะเขาไม่ใช่โคลาบี้นะคะ เป็นเมล็ดที่ปนมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วก็รอให้เขาลงหัวนี่นานมากนะคะ ตรงนี้ก็จะประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ต้นที่เราปลูกนี้นะคะ ใบใหญ่แบบ ต้นใหญ่ต้นสูงมากนะคะ แล้วก็มีแบบกลิ่นคล้ายๆผักกาดเขียวนะคะ รสชาติออกขมนิดนึงนะคะ ก็คือจะทำอาหารไม่อร่อยนะคะ เราก็เลยไม่ได้ตัดไปทำอาหารเนาะ ตอนนี้ก็โตเต็มแปลงเลยค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ สรุปก็ไม่ใช่โคลาบี้นะคะท่านผู้ชมเสียดายมากเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เพาะทีหลังแล้วก็นำมาปลูกนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้โคลาบี้ที่ตรงปกนะคะมา น้อยต้นมากเลยนะคะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรดีนะคะ ก็เคยเอาไปแกงอ่อมอยู่รอบนึงเนาะ รสชาติขมนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้เอาไปทำอาหารอีกเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือโคลาบี้นะคะ ที่เพาะเมล็ดพร้อมกันนะคะ แล้วก็เป็นต้นกล้าที่เราไม่ได้ปลูกลงในแปลงเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ต้นกล้าเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ไม่ค่อยสวยเนาะ เราก็เลยเลือกออกนะคะ แล้วก็นำมาลงปลูกในถุงดำนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่าเขาไม่โตค่ะ เราก็เลยย้ายลงใน เอ่อ ในเข่งแบบนี้นะคะ ที่จริงเราก็คิดว่าเขาจะเป็นต้นกระหล่ำดอกนะคะ เราก็เลยย้ายมาปลูกลงในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เราไม่คิดว่าเป็นหัวโคลาบี้เลยนะคะ ตอนแรกเนาะ เพราะว่าใบ เขาก็จะคล้ายๆกับกระหล่ำดอกนะคะ ช่วงแรกอะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยย้ายมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็แยกต้นมาอยู่จำพวกของกระหล่ำดอกนะคะ ช่วงนั้นเนาะ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นโคลาบี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาอัปเดตหัวโคลาบี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้สี่เดือนแล้วนะคะ ก็จะขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ตัดนะคะ ก็จะให้เขาออกดอกเนาะ แต่ว่าไปค้นหาไปดูข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ ไม่มีใคร ไม่มีเห็นใครเขาออกดอกเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องตัดเนาะ เพราะว่าถ้าปล่อยนานไปเดี๋ยวเขาจะฝ่อนะคะ รสชาติจะไม่ดีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ทั้งเมล็ดนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ หัวโคลาบี้นะคะ ก็ปลูก เป็นสี่สิบห้าสิบต้นนะคะ ก็ได้หัวโคลาบี้มาสี่หัวค่ะท่านผู้ชมสี่ต้นนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นต้นที่เราคิดว่าเป็นต้นโคลาบี้นะคะ เมื่อวานนะคะ ตอนเย็นเนาะเราก็ถอนแล้วนะคะ ต้นค่อนข้างสูงใหญ่ทีเดียวค่ะ สรุปไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะคะ ก็คือถอนแล้วล่ะเพราะว่าเพลี้ยลงนะคะ ใต้ใบเนี่ยเต็มเลยค่ะ ก็เลยถอนออกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำกินด้วยค่ะ แต่ก็จะพรวนดินตากแดดไว้นะคะ และนี่คือโคลาบี้ที่ตรงปกนะคะท่านผู้ชมได้มาแค่สี่หัวเองค่ะ ตอนนี้หัวใหญ่มากนะคะ อีกวันสองวันเดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วค่ะ หัวนี้ยิ่งใหญ่เลยนะคะเนี่ย แล้วก็อยู่ในเข่งนี้นะคะ ต้นหนึ่งเนาะ ตรงนู้นนะคะสองหัวเนาะแล้วก็ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็ปลูกทีหลังนะคะ ก็เลยจะหัวเล็กเนาะ ที่เราโรยเมล็ดรอบสองอะค่ะ ก็ได้มาหนึ่งต้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตโคลาบี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเพาะเมล็ดเล่นๆใหม่สักรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเลือกต้นกล้าเนาะ เพราะว่าต้นกล้าโคลาบี้นี้เนี่ยค่ะจะไม่มีขนนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่ๆที่เราคิดว่าเป็นโคลาบี้นะคะเขาจะมีขนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเลือก ดูต้นกล้าอีกทีหนึ่งค่ะ